เอา
เอาละตอนนี้พวกเราจะให้พวกนายถอดหัวออกแล้วให้เก็บหัวให้ได้สูงที่สุดนะได้ดีครับผม
ต่อหัว
เฮ้ย
ไอ้ปลาต่อหัวเออ
ไอ้ปางมันเก่งขนาดนั้นเราต้องทำตามเขาใช่ไหม
ฉันมีมินิเกมให้พวกนายเล่นภายในเวลาที่กำหนดเอาล่ะพร้อมแล้วนะทุกคนนับเวลาถอยหลังอีกแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นแล้วดูที่นี่สิโอ้โหตอนนี้ไซม่อนกำลังหลับอยู่เห็นเปล่านี่นี่เขาหลับอยู่
ไซมอนกำลังหลับ
อ๋อแล้วไซม่อนเป็นใครอะทำไมต้องสั่งให้เราทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นด้วยอะ
นั่นน่ะดิ
ฉันเป็นพระเจ้าในแมปแห่งนี้เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
มาแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เอาล่ะให้เข้าไปในสปอตไลท์ไอ้นี่ไง
อยู่ในสปอตไลท์
โอเค
ฉันเข้ามาแล้วแต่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 
เอ้ย
เฮ้ยดูฉันเต้นด้วยเจ๊แป้ง
แต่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 
เออเต้น
เราเต้น
ฉันก็เต้นเหมือนกัน
เต้นเต้นโชว์เต้นโชว์เต้น
เอ้ยมันมีกำแพงมีกำแพง
เฮ้ยนี่นี่ก็มีอะไรอะไรงอกขึ้นมาเฮ้ย
เฮ้ย
เอว
มีกำแพงด้วย
เราต้องอยู่ในสปอตไลท์ให้
เอว
โชว์เต้นโชว์
นานที่สุด คะแนนเราจะขึ้นเรื่อยๆครับโอ้โหสิ่งกีดขวางเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ๊แป้งสู้
ถ้าใครที่ออกนอกสิ่งกีดขวางอย่างนั้นละก็
อ้ออ้อ
ชนะหมดเลย
พวกนายจะไม่ได้
โอ้โ
เอา
คะแนนเฮ้ยฉันได้ฉัน
ห
ฉันก็ได้เหมือน
ได้
เท่า
กัน
ไม่ได้
กันว่ะ
น่ะ
ปะโถเอ้ย
ก็ได้เหมือนกัน
รอบที่สองฉันขอสั่งให้พวกนาย
เอาได้เวลา
กินอะไรก็ได้ที่ฉันบอกให้กิน
ทาโก
กินทาโก้กิน้ทาโก้
ทาโก้ ทาโก
เอ้ยฉันอร่อย
ทาโก้
โอ้ยฉันได้ปลาเน่า
ทาโก้ทาโก้จะกินจะกินทาโก
ฉันอยากได้ทาโก้
้
เออปลากินน้องไก่
โดนัท
ทาโก
โดนัทก็ได้สิกบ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 
้
โดนัทยังมีรู
งำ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 
เอาอีกเอาอีกกบกบกบ
งุมงุม
กล้วย
กินกล้วยกินกล้วยโอ้โหได้สิครับโอ้โหผมชอบกินกล้วยมากโอ้โห
งุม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  งุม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 
โอ้โห
กล้วยแบบกบ
<laughs>
กิน
กบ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 
โอ้เจ๊แป้งกินเยอะ
และแล้วคนชนะก็
โอ้สุด
เกิน
คือสล็อตจงชา
ยอด
โอ
บุยกับฉันจงชาบุยกับฉัน
้ อี
เก่งกันจังเลย
รอบที่สามเอาหัวไป
หลบ หลบหัวเขา
เฮ้ยให้หยิบหัวหยิบหัว
หลบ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 
เอาให้หลบหรืออะไร
เฮ้ยลบ
อ๋อ
เย้ย
แล้วแล้วหยิบแล้วให้เราหลบแล้วทำไม
หัว
เอ
เราถึงทำมือแบบนั้นล่ะ
อ
ชูมือวิ่งหนีไงชูมือวิ่งหนีไง
ไม่รู้ อ๋อชูมือวิ่งหนี
เออเจ๊แป้งดูหนูดิ
ตอนแรกฉันนึกว่าจะให้หยิบหัวซะหน่อย
เอาชุบบีชนะ
เอาจุบีเฉยเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เย้ พวกนายเก่งกันมากนะที่หลบระเบิดหัวของฉันได้
วิ่งเหยียบหัว
และต่อไปเฮ้ยไซม่อนไปไหนแล้ว
อะ
ขึ้นมาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได
ขึ้นไปข้างบน
โอ้โห้
อุ้ยฉันจะขึ้นยังไงอะ
อุ้ย ยากเกินไง
ตามพี่กิตไป นี่นี่ตรงนี้
เออ เออ
พี่กิต
เออ
ลงมา
เออ
อ้า
ลงมา
เออ
ไม่นะ
โอ้ยตกตกตก
อ่าไม่ชอบ
เย
เย
เลยด่านอย่างนี้
้
โอ้
้
ย
เอ้ยโง่ขึ้นมาได้
ฮึบโอ้ ย
และอีวาเกมเมอร์ก็เป็นคนที่ชนะในรอบนี้
เงี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาละรอบสุดท้าย มองตาฉัน
แล้วตาเขาอยู่ไหน
เฮ้ยเอาหัว
นั่นไงตานั่นไงตา
เอาแล้วใครจะตามฉันทำไมสล็อต
ฉันมองตาไซมอนให้ได้
อ๋อเราเราต้องหมุนเราต้องหมุนตามเราต้องหมุนเมาส์ตาม
เยอะที่สุด นี่นี่นี่โอ้โห
อ๋อตาเขาอยู่ไหนเราต้องมอง
ลูกตาตาปริ้นนี่มันน่ากลัวเกินไปไม่ใช่ไซม่อน
แต่มันตลกนะเจ๊แป้งเอ้ยเอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ ตาวิเศษแห่งนางมันไปไหนแล้วตา อ๋อแล้วคน
เอาจับมือ
เอ้ย
ที่แพ้ก็คือแป้ง
อ่ะ
งงอ่ะ
สล็อตครับเย่ตบมือให้ฉันเลยจ้า
ยี
เก่ง่มากเก่งมาก
ฉันบอกเลยว่าฉันสายตาเนี่ยกว้างไกลสุดๆเลยนะจ๊ะเอ้า
อีก
<laughs> ฉันได้ที่สองอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมฉันฉันถึงอยู่ข้างล่างฉันกับปัง
ทำไมฉันโหลอ่ะฉันโหลสุดเลย
ฉันไม่มีความสามารถเลย
เอ้า
เอาล่ะตอนนี้พวกเราจะให้พวกนายถอดหัวออกแล้วให้เก็บหัวให้ได้สูงที่สุดนะได้ดีครับผม
ต่อหัว
เฮ้ยป้า
เฮ้ยปางต่อหัวเออ
ไอ้ปางมันเจอขนาดนั้น
เฮ้ย อยาก
ต่อ
บ้านผี
ดู
ไงอ่ะ
ปอบ
เฮ้ยจะได้
อ๋อต้องขึ้นไปเหยียบเหรอ
เราสามารถขโมย ขโมยหัวเพื่อนได้เราสามารถขโมยหัวเพื่อน
ใช่
โอ้ย
โอ้โห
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 ยอมจริง
โอ
ฉันเป็นผู้
ผมนี่
้
เก่งมากเลยสมนี่เธอทำได้ดีมากแต่นั่นมันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นรอบที่สาม
ชนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
บีบสิว
ไหนอะเอ้ยมีสิวนี่ไงสิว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 
สิวไหนอ่ะ
เฮ้ยฉันขอบีบด้วย
อ๋อนั่นคือ
อ๋อ
โอ้ย
สิวเหรอ
ฉันบีบอุ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
บีบไงอ่ะ
เจ็บจังเลยอะเจ็บจังเลย
ฉันบีบให้อยู่ฉันบีบให้อยู่
เมาคิกเมา
ฉันกำลังบีบอยู่ฉันกำลังบีบอยู่
น้องน้อง
นี่ไง
บางสิวบางเม็ดมันก็เขียวนะเพื่อนๆมันเขียว
คลิกคลิก
เฮ้ยและแฟตสล็อตก็คือ
โอ้โห
โอ
นักบีบสิว
้
โอ้
number one
ตบมือให้เลย
ยอมเลยเรื่องนี้ เรื่อง
เรื่อง
ครับขอบคุณ
นี้ยอม
บิดสิวนี่ยอมตั้งแต่เล็บขบแล้ว
ครับ เรื่องสิวนี่ขอให้บอกผมไม่ว่าจะเป็นสิวเซียนหรือว่าสิวหัวช้างผมสามารถทำได้เสมอ
โอโฮม
ให้กลับบ้านกลับบ้าน
โฮมโฮม
อะอันไหน
อ่ะ
ฉันเป็นนัก
อะไร
โอมเหรอ
มวย
โฮมโฮม
บ้านของฉันคือสนามมวย
เฮ้ยฉันเป็นมัมมี่ เออฉันฉันเข้า
เจ้าหญิง
แน่นอน
โรงฉัน
เจ้าหญิง
จับแล้วจับแล้ว
เข้าโรง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง
ฮะผมเป็นตัวอะไรก่อน
เฮ้ยลิงลิง
นี่มัมมี่
ลิงอยู่ที่ไหน
ผมเป็น
ลิงลิง
อะลิง
คนจร
ลิง
อ๋อต้นไม้
เป็นตัว
ลิง
ต้นไม้
อะไรวะเนี่ย
ยูปลาลิงยูปลาลิงยูปลา
แยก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 
ฉันเป็นโจร
ผมเป็นคุณจรคน
เป็น
ฉันคือ
ฉันเป็น
จรจัดอ่ะ
เจ้าหญิงค่ะฉันคือเจ้าหญิง
คนคนขอทานขอทาน
แล้วเราเคย
อย่ามันคุกของฉัน
เฮ้ยเจ้าหญิงอะ มาแล้วโอ้โ
โอ้โ
โอ้โ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ห
ห
หแน่น
เฮ้ยตอนนี้ให้พวกเราหาตัวโคลนของเรา
ไงอะเอ้ยเกิดแล้ว
เลย
มานี่เลยตัวโคลน
มันวิ่งหนีฉันด้วยอะตัวโคนอ่ะ
มาเป็นพวกฉันพอเราเก็บตัวโคลนได้แล้วตัวของเราจะใหญ่ขึ้น
เออมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
มันวิ่งหนี
โย่
เฮ้ยอย่ามาโดนฉันดิ
ฉันจะครองเมืองนี้ มาเธอแฟสลอตมาเป็นพวกของฉัน
เฮ้ย
โอ้สม
และ
สุด
ว้
นี่ว่ะ
ยอด
ค
าว
สุดยอดสุดยอด
นที่ตัวใหญ่ที่สุดคือน้องปราง โหไม่เห็นจะ
ยอดสุดยอด
เว้ย
คุ้นเลย
อะไรอะไรอะ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
งูกินหางเหรอ
งูกินหาง
ทำยังไงก็ได้ให้ให้เรนโบว์ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุด
ได้เลย
โอ้โห
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มันโดนแยกหมดเลย
ไปแล้วเอ้ยอะไรอะไร
ปาดปาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยบังปาด
เฮ้ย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 ไอ้งูไอ้งูไอ้งูเรนโบว์เอาเอา
เฮ้ย
นี่แน่
ก็มาดิเอ้
ว้า
เอ้ยไม่ยอมใคร
เฮ้ย
ว
ว่ะ
โคตรมาอย่างเอาอย่าง
เฮ้ยจะบอกว่า
สู้กันนะ
เอา
น้องปานี่เขาตัวตึงเลยนะ
เหม็นติดเลย
เฮ้ย
เอาละละด่านสุดท้าย
โอ้โห
ขอให้พวกนายลงมาที่ปากของฉันให้ได้นะ
เข้าปากเขา
อ้าว
โอ้ยไม่ได้
มาเลยมาเลยเอ
ทำไมอะ
เอาดิเอาดิเอาดิมามากินฉันเอาฉันอร่อย
อ เออ
นอกจากฉันจะสวยแล้วฉันจะอร่อยด้วยเออ
เอ
เออกินเข้าไป
เฮ้
อ
อีกกินเข้าไปอีก
โอ้โห
ย
พี่วา
พี่กิตชนะได้
และคนที่
ว่ะเฮ้ย
ไง
ชนะมีแค่อีวาเกมเมอร์เพียงคนเดีย
อ่ะ
โอ
ว
เออผมงงมากเลยผมได้
โอ
้
คะแนนเยอะจังอ่ะ
้ย
นั่นดิรอบนี้พี่กิตได้คะแนนอย่างเยอะอะ
อ้าวแต่ทำไมได้ที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยแต่ที่หนึ่งว่ะ เฮริว
เฮ้ย
ตบมือตบมือ
เอาล่ะครับด่านต่อไปเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
จับคู่หรือเปล่า
โอ้โห ฉันคิดว่าน่าจะน่าจะใช่นะ
เปิดแผ่นป้าย
พิซซ่าอุ้ยลืมดูเลยพิซซ่าไหนอ่ะ
อันอันนี้อันนี้พิซซ่านี้อันนี้
ตามหนูมาหนูมาหนูมานี่
ใช่ป่าวะ
เอ้า
ใช่จะเอาเอาอันนี้เบอร์เกอร์ปะโ
เฮ้ย
โอ
ผิด
้
ถ
ใครไปจำได้โอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอ้
โห
ชีสพิซซ่าชีส
พิซซ่า
ไม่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 ให้ลอกเพื่อนด้วยนะ
พิซซ่า
พิซซ่าเบอร์เกอร์เอ้ยนี่เบอร์เกอร์อยู่นี่
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
นี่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 ห่นูก็จำไม่ได้หรอกนะแต่หนูก็เดาเอา
เบอร์เกอร์อยู่นี อันนี้ป่ะ
เฮ้ยแล้วหนูถูกไง
เฮ้
เย
ย
เฮ้ย้
อ๋อเราต้องหาเบอร์เกอร์ที่มันมีดาวด้วย
อ๋อเข้าใจละ
เนื้อเนื้อเนื้อแพนเค้ก แพนเค้กพิซซ่าอะฮะ
อ่า
ใครอันไหนอะ นี่เหรอ
ไม่รู้ดิอันนี้มั้ง
เออฉันฉันเมื่อกี้ฉันเห็นเงาของพวกนายไปตอนนี้ฉันไปด้วย
อ้า
อ๋อ
เฮ้ย
ฉันตอบผิดอยู่คนเดียวเลย
อะไรอ่ะ
ไซม่อนขอสั่ง ทำการ ทำ
ฮะ
แซนด์วิชเหรอ
อ๋อเหมือนเราจะสุ่มแล้วมันจะเดินไปข้างหน้าแล้วเราจะได้ของทำ
โอ้
อ๋อ
แซนด์วิชอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเราต้องทำทำแซนด์วิชเหรอโอ้ยแซนด์วิชเอ๊บเอ้ยเอ้ย
ขอเพิ่มได้เปล่าอ่ะ
คือมันกดฉันทอยลูกเต๋าได้น้อยมากอะ
ฉันฉันทอยลูกเต๋าได้แย่
ฉันมีฉันมีช็อกโกแลตด้วย
เข้าไปเข้าไป
มากอ่ะ
มันกลับได้ป่ะ
เข้าไป
แต่ว่าทำไม
โอ้
เอาโถ
ไม่ได้ ทำไมไม่ได้เยอะกว่าไงสูงกว่าไง
อุ้ย
คือบั๊กอะไร
เอาล่ะ งั้นฉันเริ่มการทำแซนด์วิชอีกรอบนะได้ดิ
อ๋อ
อุ้ยไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยยิ่งเราได้
ยิ่งน้อยยิ่งดี
สมมุติว่าเราอะเรายิ่งน้อยยิ่งดีใช่
โอ้โหตายละ
เพราะเราจะได้แบบ
โอ้โห
โดนัทเยอะๆได้แซนด์วิชเยอะๆฉันกลับไป
โอ้โห
โอ้โห
ฉันกลับไปทำอีกรอบได้ไหมเนี่ย
ต้องเอาให้น้อยที่สุดไม่ได้
ขอโทษนะ
โอ้
ทอย
เลย
จุ๊บแจงได้อย่างเยอะเลยอะ
ผมทอยได้แต่ห้า
เอาไงอ่ะ
ฉัน
กับหก
ได้เยอะอะ
ไม่ได้ปลาตะเพียนคูณสามเลยอะ
เย้
โห ดูคะแนน
มัน
ตบมือให้เลย
มันไม่ได้บอกว่า
ที่ช้ำกระหล่ำปีมาก
มันไม่ได้บอกให้เอาน้อยที่สุด
อะไรอะ
นี่นี่อะไรอะ
เขาให้เอาสูงที่สุด
ลบลบลบ
ดีๆทุกคนทุกคนสปอตไลท์สปอตไล
ว้ายอย่าผลักฉันสิสล็อต
ท์ ระวังสปอตไลท์นะ ใครโดนสปอตไลท์เนี่ยคะแนนจะลดนะครับผม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนฉันจะไม่โดน
โดนแย่งคะแนนไม่นะ
เอ้ย เอ้ย
เนี่ยโดนแย่งคะแนน้อีกแล้วเนี่ย
เอ ย
ผมถึงก่อน
แย่งหนูทำไมพี่กิตโอ้โห
อ้าวโถ
ขอโทษนะ
ฉันบอกเลยนะว่าอีวานี่คบไม่ได้นะ
เวียว
แย่งคะแนนชาวบ้าน
โอ้
คบไม่ได้ครับคบไม่ได้
ผมโดนเบียด
รอบที่สาม
ผมว่า
บีบสิวบีบสิว
เฮ้ย
เฮ้ยฉันชอบมันในที่สุด
เอาเมาส์กดนะเอาเมาส์กดด้วยนะทุกคน
เฮ้ยฉันบีบบีบรัวๆบีบรัวๆไม่สนใคร
เฮ้ย ข้างแก้มตรงนี้นี่แถวแถวหลังหูนี่โอ้ยจัดหนักจัดเต็มมาก
บีบสิวพีท
ไอไอสิวสีน้ำตาลนี่คือยังไงสุกงอมเหรอ
ใกล้ใกล้แตก
ใช่มันสุกงอม
มันจะมีมันจะมีสิวสุกมันจะมีสิวสุกด้วย
อ๋อสิวสุกกับสิวดิบนะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่สล็อต
อุ้ยแล้ว
และฉันก็
โอ้
เจ๊แป้ง
ยังเป็น
โห
เก่ง
เจ้า
เออยอม
มาก
แม่แห่งสิว
แพ้ไปตลอดว่ะ
เราชอบแบบบีบสิวจัดอะ
เออฉันเป็นเจ้าแม่แห่งสิวตลอดตลอดกาลจริงๆ
เฮ้ย
เอา
เฮลิคอปเต
ล่
เร็วแบบแล้ว
อร์
ะรอบนี้ขอเป็นแม่นาควันหนึ่งนะผี
อ้าว
เดินเข้าไปแล้วเออ
โดนแขนชน
เออ
เอ
มี
อ
อุ้ย
reverse มี reverse
เฮ้ยพี่บอยเมื่อกี้มีบอยด้วยเฮ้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 ย่
นี่แน
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงครับ
เฮ้ยโอ้ยจะเอ้ย ฉันบอกเลยว่า
เย้
โอ้โห
คะแนนในรอบนี้
เฮลิคอปเตอร์
จูบิและอีว ได้คะแนนเท่ากัน
อุ๊ย
และรอบสุดท้าย ทำการสร้างอาณาเขตของตัวเอง
หาอะไร
ได้สิครับได้สิครับเฮ้ยจุ๊บ
ได้เล ย
เฮ
อย่า อ้ย่ายุ่งกับฉัน
ย
ไอ้จอ ไอ้จอเอาพื้นที่ของหนูไปเต็มๆเลยอ่ะ หัวละปางโคตรเยอะ
เออ
อย่านะอย่านะพี่ไม้อย่านะอย่านะพื้นที่ตรงนี้ของหนูโอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยวาเกมเม
โ
โอ้
อร์
ห
พี่กิต
เรามัวแต่สู้กันไง
เกินไปแล้วเกินไปแล้
ผมก็อยู่ที่มุมของผมนะ
ว
โอ้โห
เฮ้ย
เออ
ที่สองก็ได้ครับที่สองก็ได้
โอเค
เท่ากันเราได้เท่ากัน
<laughs> ก็โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะนี่ก็เป็นเกมไซม่อนขอท้านะคะใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปวันครับ
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามี map ใหม่อะไรอัปเดตมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันใครอยากเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวไปแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปแล้วจ้าวันนี้บ๊ายบา
ครับผม
บายบา
ย โอ้
ย
ไซม่อนเหนื่อยแล้ว